คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาว่าตํารวจปคอบอนะครับได้บุกจับนาราเครปกรกะเทยคาบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในข้อกล่าวหาหนักนะครับนั่นก็คือช่อโกงประชาชนพอบอคอมพิวเตอร์และรวมไปถึงการโฆษณาหลอกลวงเกี่ยวกับสินค้ากล่องสุ่มนะครับช่อโกงประชาชนนั้นเป็นข้อหาที่หนักมากหมายจับนี้ตํารวจกําลังจะบอกว่านาราเคปกรกะเทยมีเจตนาหลอกลวงประชาชน มาตั้งแต่แรกนะครับเรื่องนี้ต้องมองลึกให้เห็นถึงเจตนานะครับข้อหาไม่ธรรมดาเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเจ้าตัวก็ไปขอความช่วยเหลือจากทนายไปพบกับกระทรวงยุติธรรมบอกว่าจะเจราจาไกลเกลียไม่หนีไปไหนจะหาเงินหาทองฉาขายของมาใช้นี่ใช้สินคุณผู้ชมครับหลายคนก็มองนะครับว่ามันเป็นเทคนิคมันเป็นการแก้เกี้ยวของนาราแล้วก็การใช้กฎหมายมาคลิก เป็นคลิกในการต่อสู้คดีหรือไม่แต่ท้ายสุดนะครับก็มีผู้เสียหายไปแจ้งจับนะครับในข้อหาชอบกงประชาชนคุณผู้ชมครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเธอบอกว่าเอาไปสิใครจะซื้อกล่องซุม่มมีราคาตั้งแต่หมื่นห้าหมื่นไปจนถึงแสนแล้วถ้าซื้อกล่องซุ่มจากเธอจะได้ทองเท่านั้นจะได้เงินสดเท่านี้สุดท้ายเธอไม่มีของส่งให้นะครับพอไม่มีของส่งให้มันก็เท่ากับว่าเอ๊ะมันเป็นเจตนาตั้งแต่ต้นหรือไม่คือไม่งั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเวลา การที่จะหลอกลวงใครก็ตามผ่านทางโซเชียลมีเดียก็เล่นมุกนี้เลยครับบอกว่าจะเอาเท่านั้นเท่านี้แต่พอได้เงินของเหยื่อมาก็อ้างไปเรื่อยว่าหมุนเงินไม่ทันไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะครับกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาคือเอาเงินเข้าไปแล้วแล้วเงินของลูกค้าที่เอาไปเนี่ยนาราเอาไปทําอะไรเอาไปหมุนเอาไปหมุนก็คือเอาไปใช้แล้วหรือไม่แล้วทําไมไม่เอาเงินที่ได้จากเขามาเนี่ยคืนเข้าไป นะทำไมต้องบอกว่าขอเวลาในการที่จะไปทํางานหาเงินเอาเงินมาใช้นี่แล้วเงินที่เอาไปจากลูกค้าเนี่ยเอาไปทําอะไรเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับของแบบนี้มันดูแต่คําพูดไม่ได้นะคุณผู้ชมครับมันต้องดูที่การกระทําเขาถึงบอกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับในอนาคตบรรทัดฐานเนี่ยนะครับผู้ต้องหาหรือว่าใครก็ตามแต่นะครับก็จะอ้างคำนี้ บอกไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวจะหาเงินมาใช้นี่คำถามก็คือเงินที่ได้ไปจากลูกค้าเนี่ยตั้งแต่คนละหมื่นคนละห้าหมื่นคนละแสนเนี่ยคุณเอาไปทำอะไรนะเอาไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่มีประโยชน์เอาเงินเหล่านั้นเนี่ยไปซุกไปซ่อนเอาไว้หรือไม่นะครับผมย้ํานะครับข้อหาช่อโกงประชาชนนั้นเป็นข้อหาที่หนักไม่ใช่คดีแพ่งนะครับตํารวจแล้วก็ศาลเขาเล็งเห็นแล้วนะครับว่าคนที่ทำเนี่ยมีเจตนาที่จะมาหลอกลวงเอาทรัพย์สิน เอาผลประโยชน์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือไม่ล่าสุดโดนรวบไปแล้วนะครับโดนรวบไปอย่างชัดๆแจ้งแจงเจ้าตัวก็บอกแต่เพียงว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาใช้แต่ผมถึงบอกนะครับว่าประเด็นสําคัญก็คือเงินที่ได้ไปจากลูกค้าเนี่ยคุณเอาไปทําอะไรตอนนี้เอาไปซ่อนหรือว่าเอาไปใช้ทํามาหากินอยู่ที่ไหนแล้วบ้างนี่ต่างหากนะครับที่ต้องรีบออกมาชดเชยชดใช้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเรื่องนี้สังคมต้องรู้เท่าทันและคนอย่างคุณนารานั้น ก็หลายรอบแล้วนะครับที่มีพฤติกรรมหมิ่นเมนในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนี้ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าเธอจะได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้คดีหรือไม่แต่สาระสำคัญในที่นี้ก็คือคนที่เสียหายคนที่เดือดร้อนเขาจะได้รับการชดเชยชดใช้เมื่อไรอย่างไรแล้วเงินทองของเขาตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนครับ ครับก็พระคุณอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนปลาสลิดยุคนนะครับปลาสลิดจากดอนเจดีจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาอย่างต่อเนื่องนะครับและอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือไส้กรอกอีสานยุคนนะครับตอนนี้สินค้าทั้งสองอย่างนี้นะครับได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆเ,เพราะว่าเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งขายมาได้สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับได้รับการสนใจไม่แพ้ทั้งแหนมแล้วก็ไม่แพ้ทั้งไส้อัว่วรวมไปถึงเนื้อแดดเดียวทอด รวมไปถึงหมูแดดเดียวทอดนะครับผมย้ํานะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับผลิตภ,ภัณฑ์ชุมชนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปลาสลิดชุดละแค่เพียงร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งชุดก็จะมีสี่ตัวตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับผมใช้ไซสนะ์ประมาณแปดเก้าตัวโลนะประมาณแปดเก้าตัวโลแต่พอมาทอดเนี่ยน้ําหนักมันจะลงหน่อยนะครับหนึ่งชุดก็จะมีอยู่สี่ตัวแบบนี้ทอดสดใหม่เสมอใช้น้ํามันใหม่เลยนะครับ แล้วก็ปลานั้นขึ้นชื่อจากที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นของท้องถิ่นเป็นของขึ้นชื่อนะครับหากสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่าอินบ็อกซ์ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube เห็นไหมน่ากินมากนะครับผมใช้ไซส์ประมาณ3นิ้วกว,กว่าของผมนะครับผมเป็นคนชอบไซส์ประมาณนี้คุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปเวฟหรือว่าจะเอาไปทอดก็ได้นะครับ ทอดก็ตั้งน้ํามันให้มันร้อนๆนิดนึงแล้วก็ปลาลงแล้วก็หลีไฟลงสักประมาณ2นาทีก็ทานได้แล้วครับนี่ฮะอันนี้ปลาสลิดนะครับปลาสลิดจากอาเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีสดใหม่แน่นอนนะครับนะสมัยก่อนผมนึกว่ามันมีแต่ปลาสลิดท,ที่บางบ่อสูตรประการแต่ไม่ใช่นะครับที่ดอนเจดีเขาก็มีรสชาติมีสไตล์ที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับชุดละแค่เพียง169บาทเท่านั้นอคุณผู้ชมดูนะ169้บ16าบาทนะครับนี่ฮะ ทีนี้มาดูไส้กรอกอีสานนะครับอันนี้จะน้าหนัก400กรัมนะฮะยังดิบอยู่นะฮะแต่หมักไปแล้วนะครับเนี่ยครับ199บาทนะชุดจะมีตั้งแต่8ลูกถึง10ลูกแล้วแต่ขนาดของไส้นะครับแต่ไม่เกินนี้นะครับทําสดใหม่เสมอนะฮะส่งตรงไปคงคุณผู้ชมชุดละ199บาทนะคุณผู้ชมเคยกินแหนมยุคนแล้วเนี่ยนะครับลองดูครับแหนมันมาทางเหนืออันนี้ไส้กรอกเลยนะครับ ก็จะเป็นทางอีสานนะครับเป็นสูตรที่เราคิดค้นกันเข้ามาใหม่โดยแม่ครัวผู้เชี่ยวชาญนะครับนะทำสดใหม่แน่นอนนะครับได้ไปจะเอาไปทอดจะเอาไปย่างกระสุดแท้แต่นะครับหรือเวลาได้ไปถ้ามันจะมีน้ําออกมาหน่อยนี่ไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดเราทําสดใหม่หมักเข้าไปสดๆเลยนะครับส่งตรงให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านเลยไส้กรอกอีสานนะครับชุดละ199้าปลาสลิดชุดละ169เเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่น้ำหนัก400กรัมนะฮะดูว่าสูงใกล้ๆนะฮะสวยงามมากนะครับผมยุคคนเนี่ยชอบเอาของชุมชนมาขายเพราะว่าเป็นจุดยืนของผมเป็นนักข่าวลูกหลานชาวบ้านเป็นสไตล์ชาวบ้านนะครับขายมาก็ได้เอาเงินมาทําข่าวนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเอามาทําข่าวเป็นปากเป็นเสียงช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับกาไรก็เหลือนิดหน่อยนะคือให้มันเลี้ยงดูองค์กรได้เพราะโดยลําพังผมเนี่ยมันก็อ่านข่าวอยู่แล้วคุณผู้ชมนึกออกไหมครับผมก็เป็นพิธีกรข่าวก็มีไรายได้พอสมควร ปลาสลิด1น9นะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาหรือเข้าไปในกล่องข้อความนะครับก็พิมพ์ว่าสนใจหรือเอาชัวนะฮะด้านล่างคอมเมนต์มันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งได้นะครับเช่นเดียวกันครับไส้กรอกอีสานร9 9าปาสลิดร6ออันนี้199จะสั่งพร้อมกัน2ชุดก็ได้นะครับนะจะสั่งพร้อมกัน2ชุดเลยก็ได้เป็นแพ็กเกจนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ร้อยเนะอันนี้คุณผู้ชมเนี่ยผมทุกอย่างผมลองทานผมกินนะมาหมดแล้วแล้วมั่นใจว่าเออขนาดเรายังชอบเออเราเป็นคนซีเรียสเวลากินอะไรตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะเราดูแลรักษาสุขภาพนะครับก็ต้องเป็นของดีที่มีประโยชน์นะครับนี่ฮะไส้กรอกอีสานสวยงามนะฮะเราแพคด้วยระบบที่ได้มาตรฐานนะครับหชุดสี่กรัมร้อบาทลองทานดูครับอันนี้สูตรคิดค้นใหม่เลยนะฮะ รับประกันครับว่าไม่แพ้เจ้าดังๆอย่างแน่นอนนะครับส่วนปลาสลิดเนี่ยนะครับคือมันทอดใหม่อะคือมันต้องเลือกบ่อที่ดีไซส์ที่ดีสดใหม่ทอดใหม่นะ้ำมันดีทอดอย่างถูกต้องรับประกันครับแค่นี้ปลาสลิดประเทศไทยเดี๋ยมันสู้ได้ทั้งโลกอะสำหรับคนที่ชอบรับประทานผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานเป็นอย่างมากนะครับชุดละแค่เพียง169บาทเท่านั้นเห็นไหมนี่ ทั้งปลาสลิดท,ทั้งไส้กรอกอีสานรายไ,ได้ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวแน่นอนสนับสนุนองค์กรข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับผมขายทั้งปลาสลิดผมขายทั้งไส้กรอ,อกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับปรากฏว่ากระแสตอบรับก็ดีอย่างต่อเนื่องมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ขึ้นหิ่งไปแล้วพวกไส่อัว่วพวกแหนมพวกหมูพวกเนื้อแดดเดียวเ่ยนะครับมีประชาชนเนี่ยให้ความสนอ,อกสนใจและก็ชื่นชอบ กันเป็นจํานวนมากส่วนใครก็ตามที่ดูถูกนะเนี่ยครับดูถูกเหยียดหยามนะครับนู่นไปด่าคนค้าอย่าบ้านู่นนะครับค้าอาวุธปืนเถื่อนนูน่นหากินทุจริตนู่นนะครับผมทํามาหากินสุจริตนะครับก็มาด่าอย่างนั้นแหละไม่รู้เป็นคนมันโตมาได้ยังไงนะชอบด่าคนทํามาหากินสุดจริตก็ไปดา่าก็ไปแซะก็ไปแขวะเขานะครับนี่ฮะผมไม่อายแม่ผมก็เป็นแม่ค้านะครับผมเป็นผู้เป็นคนโตมาจนถึง,ถง,ถงทุกวันนี้เป็น ยุคนที่คุณผู้ชมรู้จักนะนะฮะแม่ผมมาขายของอยู่ตลาดน่ะนะฐานะทางบ้านยากจนมาตั้งแต่เด็กครับนะจนเริ่มลืมตาอ้าปากได้หน่อยก็เพราะเนี่ยแหละครับเป็นลูกหลานแม่ค้ารู้จักทํามาหากินนะจนมามีวันนี้ที่คุณผู้ชมรู้จักผมผมดีใจมากนะฮนะเนี่ยได้ขายปลาสลิดชุดละร้อยหกสิบเก้าทำของดีๆสะอาดอร่อยอร่อยคุณภาพให้คุณผู้ชมได้กินนะครับนี่ามาจากชุมชนที่ดอนเจดีนะชุมชนเลยนะคุณผู้ชมครับสดใหม่นะส่งตรงเลยนะ หากินไม่ใช่ง่ายๆนะครับยกเว้นคนที่อยู่ดอนเจดีย์อยู่แล้วหรือว่าอยู่สุพรรณอยู่แล้วนะครับนี่ไส้อั่วครับเฮ้ยไม่ใช่ไสอัว่วนี่ไสกรอก4 0่กรัมนะฮะ1 9อกบาบาทเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เอ็นดูและก็สนับสนุนผมยุคนมาโดยตลอดก็จะเป็นปากเป็นเสียงต่อไปแบบนี้หากคุณผู้ชมสนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามทีมงานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นที่อินบ็อก คอมเมนต์ Comment, พิมพ์สนใจก็ได้ด้านล่างจะมีลิงก์ไลนย์อยู่สังเกตกดเข้าไปคุยเลยแล้วครับแล้วระบบมันจะบันทึกเอาไวา้อีกหน่อยถ้าคุณผู้ชมอยากทานอะไรอร่อยๆจากผมที่ผมไปสรรหามาให้เป็นปิตพันธ์ชุมชนที่มีคุณภาพเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับก็จะได้มีไลน์พูดคุยกับทางทีมงานได้ตลอดเวลาขอขอบพระคุณอย่างสูงที่เอ็นดูสนับสนุนพวกเรา เราจะเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านต่อไปและสิ่งของที่เราเอามาจัดจําหน่ายนั้นก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพและที่สําคัญรายได้ส่งตรงถึงชุมชนทีมข่าวอย่างแน่นอนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ